วันนี้เราจะมารีวิวไอเทมใหม่ที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับผมคือตัวนี้เลยนะครับ ดูครับ นี่ครับผม มันจะเป็นเครื่องบินบังคับนะครับผมเครื่องบินบังคับตัว Foam Fighter นะครับผมมีรุ่นบอกเลยนะรุ่นมันจะเป็นชื่อรุ่นตรงนี้ครับผม นี่ครับ พื้นที่เล่นนะตอนนี้เราต้องหาพื้นที่เล่นก่อนนะครับ
โอ้ เหนื่อยใจ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับปีนขึ้นนะครับผมตอนนี้เราก็มีผู้ชมอยู่หนึ่งคนด้วยนะครับผมทางโน้นครับผมเห็นไหมสาวบูนะ โอเคครับกลับมา นี่ มองไม่เห็นเลย นี่เสียงนี้แล้ว